การรถไฟจัดแข่งกอล์ฟการกุศลระดมทุนช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในภาคใต้ค่ะ วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอนันต์โพนิ่มแดงรองผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย รักษาตำแหน่งผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยคณะผู้บริหารการรถไฟ นำนักกอล์ฟกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนั่งรถขบวนพิเศษรอยัลบลอสซัมจากกรุงเทพ ลงยังสถานีรถไฟหัวหินหลังเก่า เพื่อร่วมการแข่งขันกอล์ฟการกุศลที่สนามกอล์ฟหลวงหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีนายประสูติหอมบันเทิงนายอำเภอหัวหิน นายกิติพงศ์สิริเพชรเกษม นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวหัวหินชะอำ นายอำนาจป่านแก้วผู้จัดการทั่วไปสนามกอล์ฟหลวงหัวหิน ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น นายอนันต์โพนิ่มแดงกล่าวว่า การรถไฟจัดแข่งกอล์ฟการกุศลเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้บริหารพนักงานและผู้มีจิตศรัทธา ได้ร่วมกันแสดงพลังน้ำใจและความห่วงใยต่อผู้ประสบภัยจากสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ของภาคใต้ ซึ่งส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน รวมถึงการให้บริการด้านการคมนาคมขนส่งทางราง โดยรายได้ในครั้งนี้จะนำเข้าสมทบกองทุนส่วนกลางการรถไฟ เพื่อนำไปช่วยเหลือพนักงานรถไฟที่ประสบอุทกภัยที่จังหวัดสงขลา โดยเฉพาะที่อำเภอหาดใหญ่ ซึ่งมีพนักงานการรถไฟได้รับความเดือดร้อนมาก เบื้องต้นครอบครัวละ ห้าพัน บาท เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการที่จะไปซ่อมแซมบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วม รวมถึงสถานีชุมทางหาดใหญ่ ก็ได้รับความเสียหายค่อนข้างมาก ในส่วนของการท่องเที่ยวของการรถไฟ ตอนนี้เราก็มีขบวนรถพิเศษหลายขบวน ไม่ว่าจะเป็นขบวนรอยัลบลอสซอม หรือขบวนคีฮะ หนึ่งแปดสาม ซึ่งได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในช่วงวันหยุด ยอดจองเกือบจะเต็มทุกขบวน และในช่วงฤดูหนาวที่กำลังจะถึงนี้ เราก็มีโปรแกรมท่องเที่ยวเส้นทางภาคเหนือเป็นหลัก ซึ่งนักท่องเที่ยวที่สนใจสามารถติดตามข่าวสารหรือจองตั๋วได้ที่สายด่วน หนึ่งหกเก้าศูนย์ ของการรถไฟได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับวันนี้นะครับทางการรถไฟแห่งประเทศไทยครับโดยกองทุนของการรถไฟครับได้พานักกอล์ฟมาครับเพื่อจะช่วยเหลือนะครับ เจ้าหน้าที่ของเราของพนักงานการรถไฟครับที่เกิดเหตุอุทกภัยที่จังหวัดสงขลาและก็อำเภอหาดใหญ่นะครับซึ่งเรามีเจ้าหน้าที่ของเราในบ้านพักในประมาณสี่ร้อยกว่าหลังนะครับแล้วก็มีมีเหตุ น้ำท่วมสองชั้นนะครับวันนี้เราก็ได้ จัดกอล์ฟการกุศลขึ้นมานะครับแล้วเราก็มีความร่วมมือกับทางสนามกอล์ฟหัวหินนะครับวันนี้เราได้นำขบวนรถบอสซัมนะครับเดินทางมาจากกรุงเทพเมื่อตอนเช้านะครับแล้วก็มาที่สนามกอล์ฟหัวหินนะครับเพื่อพานักกอล์ฟมาเล่นกอล์ฟที่หัวหินครับวันนี้เรามาประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบท่านครับครับตัวเป้าหมายก็คือยังมีเป้าหมายที่ต้องช่วยเหลืออีกเยอะนะครับวันนี้ก็คงเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับเราก็คงไม่ต้องทำเต็มที่ก่อนนะครับส่วนตัวเลขที่ต้องดำเนินการก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องดำเนินการอะไรบ้างครับในเบื้องต้นเนี่ยก็คาดว่าน่าจะช่วยเหลือได้สักครอบครัวประมาณสัก ห้าพัน บาทครับเสียหายมากเลยครับทั้งตัวอาคารสถานีนะครับทั้งโรงซ่อมรถจักรนะครับแล้วก็ตัวบ้านพักที่ผมได้ลงไปในพื้นที่ นะครับมีความเสียหายอย่างมากนะครับแล้วก็เราก็อยู่ระหว่างการเยียวยาแล้วก็ดำเนินการแก้ไขให้กับพนักงานเจ้าหน้าที่ของเราเพื่อให้มีความพร้อมในการให้บริการประชาชนต่อไปครับครับครับแน่นอนครับตัวตัวบอสซัมนะครับในช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับก็โปรแกรมท่องเที่ยวก็อยู่ทางฝั่งภาคเหนือครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งขบวนบอสซัมที่นำมาวันนี้นะครับแล้วก็ขบวนคีฮะหนึ่งแปดสามนะครับก็มีให้บริการช่วงวันหยุดนะครับก็ติดตามได้ที่หนึ่งหกเก้าศูนย์ก็สามารถโทรติดตามได้ครับต้องถ้าสนใจก็ลองติดต่อสอบถามที่เบอร์โทรศัพท์หนึ่งหกเก้าศูนย์นะครับ